ต้องแพงเพราะอันนี้แน่นอนเลย
หยุดหยุดหยุด
เออเออ
อีเหี้ยใส่ยาก
สิบวิผ่านไป
เร็วๆลูกตายแล้วอ๋อหายใจไม่ออกปิดดังเขา เออได้แล้วได้แล้วสกาว ไปไปเถอะ ปะนี่คือของขวัญชิ้นล่าสุดที่บริษัทของเราจัดทำขึ้น ใส่ใส่ต้อง
ได้ของใครเหรอ ได้ของมัน ตอนได้ของใคร
จ้ารู้ไหมตอนแรกเขานึกว่าเป็นหมาเขาก็เลยซื้อมาดูอีกทีมันเป็นสิงโต
ของใครเหรอเฟรมน่ะ
ใส่มาได้
ของไอ้บ๊อบ
ท่าทางใส่ตุ๊กตาคุ้มเลยนะเฟรม
ตายละถอดเปลี่ยนแต่ใส่บ่เปลี่ยนบานี่
เฮ้ยให้มันโหลดดาบไว้
อันนี้อยู่ข้างหน้าข้างหน้า
ข้างหลังเออ
เอาเหรอกระเป๋า
เฟรมมันเด็กมากเลย
เอาหน้าด้วยเอาหน้าด้วย
มากเลย
มันกลม
เอาเบ็ดตกมา นี่
ของใครเนี่ย ของใคร ให้เยอะจัง
มันเสียตรงไหนไม่รู้ เหมือนเด็กว่ะ
อ่ะโชว์
โชว์
เสร็จแล้ว
ตัวนี้ด้วยตัวนี้ด้วย